ผมเจอมาทั้งหมดนะครับไม่ขึ้นสนิมครับ
อืม
ไม่ขึ้นสนิมจะมีในกรณีที่น้ำของเราเนี่ยมันมีค่าความเป็นเป็นกรดเป็นด่างไม่ไม่เหมือนกับน้ำทั่วไปอันเนี้ยมันอาจจะทำให้เกิดเป็นเหมือนกับเป็นดอกขึ้นมาเป็นรอยด่าง ก็
ไปบอกให้สองรอแป๊บนึง
แต่ว่าคือถ้าเกิดล้างไปแล้วครั้งสองครั้งมันไม่เกิดก็แสดงว่าน้ำเราได้มาตรฐานครับ
เพราะฉะนั้นตอบคำถามอิ๋วยังใช้ได้ไหม เอส อาร์ หนึ่ง เอส อาร์ สอง ห้าม ห้าม
คือผมกลัวว่าคือถ้าเกิดเราไปขัดเนื้อโลหะออกเนี่ยคือเนื่องจากปลายมันเล็กมันจะทำให้เสียทรงแล้วเวลาพอมันเสียทรงปุ๊บเนี่ยเวลาหมอไปใช้ตัด ที่เขาต้องการตัดเนี่ยมันมันจะตัดไม่ได้ตาม ตามที่เครื่องมือเขาดีไซน์ออกมานะครับมันก็จะเสียประโยชน์ของมันไป
คำถามเพิ่มเติม สงสัยถามเลยค่ะ เพราะพวกเรานี่เองต้องดูแลเครื่องมือ อาโม
พี่คะแล้ว เราสามารถปลดล็อกเครื่องมือเพื่อ
ไอตรง
ปลด
ล้าง
ข้างหลัง
ได้ครับปลดได้
ปลดได้หมดทุกตัว
ปลดได้ครับปลดได้
แล้วพอเราล้างเสร็จแล้วเราก็ล็อกให้เขา
ตัวที่ปลด ตัวที่ปลดได้น่าจะเป็นตัว bayonet แล้วก็
อ่ะเอารูปเอารูปให้พี่เขา
น่าจะเอ๊ะน่าน่าจะทุกตัวแหละ
ใช่ประมาณนั้น
ตัวที่ปลดไม่ได้มันก็อ่ะมันมีตัวที่ปลดไม่ได้ตัวที่เป็น forceps ส่วนไออันที่เป็น
อ่ะโอมีรูปให้แล้ว ให้ให้เพื่อน
เพราะหนูให้
กรรไกรอ่ะปลด
ให้คนอื่น
โอมถ่าย
ได้ครับ
ดูด้วย ให้คนอื่นดูว่าตัวจะได้เข้าใจตรงกัน
ครับผม
สงสัยถามเลยนะ
ปลดได้ครับปลดได้ แล้วก็ตรงก้นมันเนี่ยเออโชคดีที่มันซ่อมได้
กดได้ทุกตัว
คือถ้าถ้าเกิดมันเสียหายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้ามาดูให้ แล้วก็โทรบอกคุณพัดก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าไปดู
คราวนี้จุดสังเกตอะค่ะ ปกติอะเวลาใส่จะใส่ตัวล็อกสีฟ้าใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงด้ามตรงด้ามของเขาเนี่ยคือมันสามารถล็อกได้ แต่คราวนี้พอตรงปลายอะค่ะ มันจะมีตัวปอกที่มันสวมอยู่
ครับ
มัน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 จะไม่ลงไม่ลงแบบล็อกเหมือนเหมือนเหมือนส่วนด้านล่างนะคะ
หมายถึงยังไงนะครับพี่
นึกนึกออกไหมคะ ตัวตัวตัว
ตัวปลอกมัน
ใช่ตัวปอกมันจะมันจะอยู่ลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า มันจะดันลงไป ให้ดันลงไปสุดเลยไหมคะ ให้ดันลงไปอยู่ในช่องตัวล็อกสีฟ้าเลยไหมคะ
ไอตัวเครื่องมือค่ะ
เออยังไงนะ
เวลาเราใส่ปอกลงไปอะค่ะ ปกติถ้าไม่มี อ่า ถ้าปกติถ้าไม่มีปอกอะ
อ๋อ คือคือคือเอ่อคือไม่ไม่ต้องดันสุดก็ได้ครับพี่คือถ้าเราใช้ปลอกเล็กหน่อยอ่ะ
ไม่ใช่ คือปกติมี
มันก็จะสวมแค่ได้ตรงแค่ตรงตรงหัว
ถ้าไม่มีปอกอะมันจะลงได้รูปอย่างนี้เลย
แล้วผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าใส่แบบทั้งตัวฮะใส่แค่ตรงตรงหัวเฉยๆ
แต่พอมันมีปอกปุ๊บ ปอกมันดันขึ้น ข้างล่างมันลงจริงแต่ข้างบนมันจะอยู่อย่างเงี้ย
ให้ไอตัวตัวด้ามมันเนี่ยกลางอยู่เล็กน้อย อาจจะถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันบี้แบนติดสนิทเนี่ยมันอาจจะ ผมว่ามันมีโอกาสเสีย
คือคือ
พี่
มากกว่า
มันคือคือ
พี่พี่ติ๊กหมายถึงตัวเนี้ยค่ะพี่
มีรูปไหม
คือมันมีตัวมันจะลงไปใช่ไหมคะแต่มันจะมี
ครับ
ใช่
ปลอกที่อยู่ข้างบนสวมอะค่ะ
ครับ
มันมันมันงอขึ้นมา
มันจะ มันจะไม่ลงไปอยู่ในไอตัวสีฟ้า มัน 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 มันจะ มันจะอยู่ในลักษณะอย่างเงี้ย
เอ่อ
เพราะปอกมันจะใหญ่
เนี่ยค่ะ
มันใส่ไม่ลงแล้ว
ใช่ มันใส่ไม่ลง ความหมายอ่ะ
อ๋อ <laughs> มันยาวเกินเหรอครับพี่
มันมันมันไม่ลงล็อกอะค่ะ
มันมันใหญ่ ใช่ไหมมันใหญ่กว่ากว่าล็อก
มันยาวเกินป่ะฮะ
อันเนี้ยคือ คือถามว่าถ้าเราดันลงไปอ่ะ มันก็สามารถดันได้นะ สะ จะให้สามารถกดลงไปได้ไหมคะ
หมายถึงกดไอ้ปลอกมันใช่ไหมครับ
ใช่
กดกดให้ลงไปในไอตัวที่มันแหลมๆอะค่ะ
ให้ให้มันให้มันเสมอกันอย่างเงี้ยให้มันเสมอ
ได้ได้ครับได้ได้ได้
ไม่ ไม่ใช่ว่า
เอาเอาว่าตัวมันอ่ะเอาจริงๆอ่ะผมแนะนำให้กดฝังลงไปในในไอ้ยางซิลิโคนเลยครับ
ใช่ ถูกต้อง ไม่ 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 ความหมายไม่ใช่ว่าให้กดปอกเนี่ย บี้ลงไปบนกับสวมกับเครื่องมืออย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือแค่ใส่ให้
ให้มันลงไป
ป้องกันปาก แต่เวลาเราวางลงไปในเล็กสีฟ้า
ไป
ครับ
ไปติด
ให้มันอยู่ในเล็กสีฟ้าทั้ง ทั้งชิ้น ไม่ใช่มันอยู่ลักษณะอย่างนี้
อ๋อก็ก็ก็ถูกแล้วครับพี่ก็ให้มัน
ด- ดันลงไปได้เนาะ
คือคือคือ
เวลา
เป้าหมายในการที่เราเอาเก็บเข้าไปในกล่องเนี่ย
เวลามีปอก อืม
แล้วปิดฝาเนี่ยเพื่อที่จะให้เครื่องมือมันแน่นอยู่กับเสื่อซิลิโคนแล้วก็เวลาเราเขย่าเนี่ยมันเราก็จะเห็น
อ่า
ใช่ใช่ให้กดลง
ว่าเครื่องมือมันไม่เคลื่อนนะฮะ
อืม
ให้กดลงตามไอ้ที่
คือถ้าเกิดมันแน่นสนิทอยู่ในเสื่อซิลิโคนเนี่ยแล้วมันไม่ไม่
ไอ้ที่แหลมๆมันกดลงไปตามแนวเนี่ย
ไม่ไปกระทบกับข้างๆเนี่ย มันก็ถือว่ามันปลอดภัยครับพี่
เพราะว่ามันกว่าจะไปถึงห้องผ่าตัดมันผ่านหลายขั้นตอนกระบวนการ
ประมาณ ครับ
มันก็ต้องมีพลิกตะแคงนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเกรงว่าเครื่องมือมันจะ
ครับ
มันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นสามารถที่จะดันลงไปให้มันอยู่ในซิลิโคนได้เลยเนาะตรงปลาย
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ทำไปทำไป
มีคำถามอีกไหม
ที่จะทำทำไป
ใคร ใคร ใครแพ็คไปวันนั้นได้กดลงไปหรือเปล่า
ผมก็ที่มีถ่ายรูปไปเลย
เออ เออ
เนี่ยถ้าดูตาเปล่าก็เห็นเลยว่ามันมันหงิกๆอยู่นะเนี่ย
อ่ะ มีคำถามอะไรเอ่ย ใช่ มันเป็นเครื่องมือห้องผ่าตัดตา
ตาหนอง
ใช้งานมานานแล้ว
ครับ
แต่จริงๆอะมันก็ควรจะดูแลเหมือนกันกับเครื่องมือเหล่านี้แหละ
ครับ
อืม อ่ะ มีคำถามอื่นอีกไหม มี มีอะไรข้อจำกัดอะไรอีกปะ
ไม่มีค่ะมีแค่ที่ว่าให้สวมปลอกมาทุกครั้งแล้วก็
ครับเดี๋ยวผมจะ
มันคงมีใส่ใช่ไหม
ย้ำกับทางห้องผ่าตัดให้ครับว่าให้เขา pre-wash แล้วก็ใส่ปลอกมาทุกครั้ง
ใส่เพิ่ม เอาใส่ มันก็จะติดมาแล้ว
มีคำถามอื่นอีกไหม
ส่วนแค่นี้ก็ให้ใช้แปรงแทน
ถ้าอย่างนี้ก็ปลดล็อกได้เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วเมื่อกี้บอกว่า bayonet ได้
อ๋อครับพี่ ครับ
อันนี้ก็ได้หมด
ได้ครับได้
เข้ากับได้ได้ทุกตัวประมาณนั้น
ได้ครับ
ที่ปลดไปแล้วสภาพก่อนที่แพ็คเครื่องมืออะมันควรจะอยู่ในสภาพ
ก็ต้องล็อก
เดิม เนี่ยเหมือนรูปนั้นนะ ไม่ใช่ไปปลดของเขาแล้วแล้วไปคลายของเขาออกนะ ส่งไปทำ sterile ก็คลายออกอยู่ก็ ก็ ก็ ก็ไม่ได้นะ ก็ใส่ให้มันเป็นรูปแบบเดิมที่ลงมา เนี่ยตามรูปเลยดังรูปเลย อ่ะคำถาม นี่พี่แจ้งก่อนล่วงหน้าแล้วนะ ต้องคิดคำถามมาด้วย
เอ่อส่วนใหญ่ เอ่อ ไม่ค่อยมีคนทำเสียครับยกเว้นตกอย่างเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของตกกับเรื่องของเรื่องของล้าง
แต่ระวังอย่าง
เวลาล้างในอ่างทำไงดีอะ
ทีทีละตัว
ก็ล้างทีละตัว
ขัดใต้เรา ครับ เออแปรง ขัดใต้เรา
ทำอะไรนะ โอมถามว่าอะไรนะ
ขัดใต้เรา
ต้องยกขึ้นมาดูไง
ยกขึ้นมาเลย
เราก้มลงไปหาเขาดีกว่าพี่
ฮะ
เราเราก้มเราเราก้มไปหาเครื่องมือดีกว่าอย่ายกเขาขึ้นมาเลย
เออ เออ
แพง
เสี่ยงนะ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องคิดหาวิธีของเราว่าทำยังไงที่ลดความเสี่ยงที่จะทำให้เครื่องมือตก
เราก้มไปหาเครื่องมือดีกว่าพี่หนูว่า รับผิดชอบไม่ไหว
อืม
ก็ เดี๋ยวแชร์ประสบการณ์ก็ได้ครับอย่างเช่นเอ่อศิริราชเนี่ยศิริราชเขามีหลายตึก
อืม
ก็จะมีตึกใหม่อันตึกใหม่เนี่ยไม่มีปัญหาน้ำเข้าใหม่หรอกแต่ว่ามันมีตึกเก่าอะตึกเอ่อ สยามมินมั้ง ตึกตึกโบราณเขาอะ เขาก็น้ำเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะ corrosive นะมันเป็น มันเป็นด่างนิดนึงแล้วก็พอเขาก็ส่งเครื่องมือมามันก็จะเป็นเป็นดอกๆขึ้นใช่ไหม
ดวงดวง
ครับแต่ว่าแล้วมันฝังลึกเลยนะครับมันจะขัดไม่ออกแต่ว่าฟังก์ชันเหมือนเดิมปลายไม่เสีย คือตัวตัวปลายปากของทาคายาม่าทุกตัวมันทำมาจากไอ้วัสดุที่เรียกว่าทังสเตนคาร์ไบด์ครับ ซึ่งมันทนการกัดกร่อนแล้วก็ทนการ ตัด ได้เป็นอย่างดีแต่ว่าตัวมันเป็นสแตนเลสฮะมันก็อาจจะมีมีปฏิกิริยากับ ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าทำเหมือนวิดีโอที่พี่เอามาให้ดูนะ กระหน่ำฉีด เอส อาร์ ให้รับผิดชอบเองเลยนะ ถ้าอย่างนั้นนะ อืม
แล้วก็เครื่องมือ ของเล็กๆเนี่ยตามที่ผมเคยเจอก็คือมีบางที่เขา เขาปล่อยให้มันแห้งโดยที่เขาไม่ได้ล้างอ่ะ นานหมายถึงว่าคือหลังจากเคสอะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ล้างแล้วก็ปล่อยมันเอาไว้สักประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยเลือด มันก็จะแห้งแล้วก็กัด เข้าไปในผิวของโลหะก็มี
คือของ โอ อาร์ ที่เนี่ยค่ะ เราจะมีน้ำยา P-Wash
ครับ
P-Wash ไว้ให้แต่ว่าเราก็มักจะเจอปัญหาที่
ครับ
เอ่อ เจ้าหน้าที่ห้องผ่าตัดเขาไม่ตระหนักว่าเครื่องมือต้อง P-Wash ลงมา
ครับ
เนี่ยทำให้อาจจะมีบางส่วนที่จะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นต้องเน้นย้ำทางห้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง ปกติทางทีมเราแจ้งไปเขาไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
แต่ถ้าบริษัทหรือหมอกำชับมาเขาจะค่อนข้างปฏิบัติดี
ครับ เดี๋ยว
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวผมคุยกับอาจารย์คัมภีร์ให้ครับให้อาจารย์คัมภีร์
จะให้ใช่ จะให้ฝากอาจารย์คัมภีร์แบบเน้นย้ำเลยค่ะปอกกับน้ำยาเนี่ย
ได้ครับ
<laughs> น้ำยาพีวอชเนี่ยคือต้องต้องต้องให้แบบลงมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่ะคำถามอื่น
ครับ
คำถามอื่น
จะแช่น้ำยาเอนไซม์ก็ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้
น้ำยาเอนไซม์เราเป็นกลาง อืม
มันถ้าแช่ตามเวลาผมว่าไม่มีปัญหาหรอกครับพี่
พี่ตัวแทนบอกแล้วนะแช่ตามเวลา ทำไงดีอะตามเวลา
กด
อี จับเวลา
นาฬิกาก็มีให้เนาะอืม จ้ะ คำถามเร็วพี่ตุ้ม
ไอตัวซิลิโคนมันจำเป็นต้องยาวขนาดนี้ไหมคะพี่หรือว่าตัด
ไอ้คำถาม
ตัดได้ไหม
ให้สั้นลง
อ๋อ ไม่จำเป็นหรอกตัดได้ครับ
ตัดได้ไหม
ตัดได้ครับจะเป็น
มันเลยสอง
จริงๆซิลิโคน เอ่อที่ทำมาเพื่อป้องกันปลายไม่ให้เกิดการกระแทกเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่
อ่า
คือถ้า
เพราะฉะนั้นสั้นยาว
สวมอะไรก็ได้ฮะขอให้มันปลายมันไม่กระแทกอะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าถ้าหลอดมันใหญ่เกินบางทีมันก็หลวมๆแล้วก็พยายามหาให้มันเดี๋ยวผมหามาให้ด้วย
แล้วตอนนี้ที่เราใช้จะเป็นสายน้ำเกลือ
เอาแค่ใส่ให้มันพอดีนะ อย่าดันไปจนเครื่องมือของเขาบี้เหมือนที่
ต้องเสียว่าเสร็จหนัก
เออโอมทำเมื่อกี้นะ พอบี้ปุ๊บปลายมันจะมันจะบีบ
เดี๋ยวแล้ว
อืม
เราต้องเสียบแบบหนีบเสียบใช่ไหมพี่ห้ามแยกห้ามเขาเรียกว่าอะไร
แบบหนีบๆเสียบคืออะไร
อ๋อเสียบที
เสียบ
เอ่ย
ละปากใช่
ไปทีละ
ใช่
ไหมฮะ
ข้าง
เสียบทีละปาก
เสียเสียบแบบหนีบนะ
ต้องเสียบแบบนี้
อืม
ของ
เนี่ยดูภาพแล้วถามคำถามได้เลย สงสัยอะไรถาม
เครื่องมือก็ผมว่าทนทานพอสมควร
ห้องนึ่งห้องจ่าย ห้องปอด จะต้องเห็นเครื่องมือชิ้นนี้ด้วย
ใช้มีบางที่ใช้สามสี่ปีไม่พังก็มีฮะ
สมมุติแพ็คไปปุ๊บไม่มีซิลิโคนทำไงดี
ก็ดูแลดีมาก
ลงไปข้างล่างก่อนนึ่ง
ถ่ายรูปแก้วได้
ถ่ายรูป
ถ้านึ่งออกมาแล้วปุ๊บพี่จัดการห้องนึ่งด้วยนะ แสดงว่าไม่ได้ตรวจสอบก่อน อืม เอาเร็วพี่เขาอุตส่าห์มาไกล มาจากกรุงเทพเลยมาตั้งแต่เช้า
อ๋อ <laughs> โอ้ผมว่าไม่มีอะไรหรอกครับ
คำถามแค่นี้เองเหรอถาม
มันคือคือเครื่องมือมันก็เหมือนกับที่เราเคยล้างมันน่ะแหละครับไม่ไม่มีอะไรพิเศษเลย
แต่แต่ต้องระวังพิเศษ
แต่ว่าคือคือคืออันเนี้ยจากประสบการณ์เฉยๆครับพี่ก็คือแค่เราใส่ปลอกอ่ะ
จริงๆเครื่องมือ
มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยหายไปหมด
จริงๆเครื่องมือทุกชนิดอ่ะมันก็ควรระมัดระวังแหละพี่ตุ้ม <laughs> ทุกชนิดทุกประเภทอ่ะความระมัดระวังมันต้องมาอันดับหนึ่งอะล่ะพี่
เครื่องมือไมโครจริงๆมันก็ไม่ใช่ของใหม่ในห้องผ่าตัดนะครับพี่ผมว่ามันน่าจะมีเราก็ล้างกันมาเยอะแยะไปหมด
ใช่ แต่ส่วนใหญ่เกิดจากความไม่ตระหนักค่ะ
อืม
พี่นัทข้าง
อาจจะเกรงเรื่องของราคาด้วยนะ
ข้างบนอ่ะ มันมี
มี
มี เอ็น อาร์ หนึ่งด้วยใช่ไหม
ส่วนใหญ่เครื่องมือไมโครก็ตัวหนึ่งอาจจะไม่ค่อยราคาทาคายาม่ามันแพงมาก
ไม่ ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เอโฟ
น้ำยาฉีดอ่ะ น้ำยาฉีด เอ็น อาร์ ข้างบน
ที่ไหนที่ไหนถามพี่
ห้องผ่าตัดอะพี่
ไม่มีจ้ะ เบิกได้เฉพาะ พี วอช นอกซะจากเบิกแล้วคลังจ่ายผิด
ผมผมเห็นเหมือนผมเห็นวันนั้นเขาเอามาฉีดเครื่องมือก่อนตอนที่ผมเก็บอะ
มันเป็น มันเป็นพีวอตสีแดง
สีแดง
ต้อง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 อ่านให้ดี
อ๋อสีแดงด้วย
มันจะเขียนว่า P W A S P R E
อ่าอ่า รุ่นอ่าไม่ใช่รุ่น
โฟมป่ะ
เก่า
W A S H
ก็เป็นโฟม
รุ่นเก่า
อาจจะรุ่นเก่า
ไม่ใช่ข้างบน
สีมันเหมือนกันเลยนะ รูปค่อนข้างไม่แตกต่างดูให้ดี
ใช่ คล้ายๆกันมันจะคล้ายกันมาก
อืม เอาเร็ว อยากได้คำถามเยอะๆอะ เราต้องดูแล
มัน มันไม่มีอะไรแล้วพี่
อืม เดี๋ยวพอพี่กลับไปคำถามจะมา
อ๋อเดี๋ยวเอ่อยิงคำถามหาคุณพัดก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบให้
อืม โอเค
ยังไงบ้านแพ้วพวกผมก็มาบ่อยอยู่นะครับ
อืม พี่ดูแลเฉพาะเครื่องมือชุดทาคายาม่าไหมคะ หรือว่าเครื่องมืออื่นด้วย
คือจริงๆอ่ะที่บริษัทมีตั้งมีเครื่องมือหลายอย่างที่อยู่ในการดูแลก็อย่างเช่น endoscope มีกล้อง microscope มีเครื่องมือทาคายามะแต่ว่าของผมเน้นเป็นของเอ่อ brain นะ
อ๋อ ยูโร อืม
ครับผมแต่ว่าโดยหลักการมันก็เหมือนกันนะพี่
อืม เข้าใจ
มีเครื่องมือ spine ด้วยที่เป็น endoscope
อ่ะ
อันนี้ดูแลง่ายสุดแล้วครับถ้าเทียบกับ endoscope endoscope ผมว่าดูแลยากกว่า
ค่ะ อ่ะ มีคำถามอื่นอีกไหม
อืม
ไม่มีจะจบแค่นี้แล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
อ้าว
มีคำถามก็
พี่เขาอุตส่าห์มาคำถามแค่นิดนึง
มัน
โอเคค่ะ
มันไม่มันไม่ค่อยมีอะไร
คือคืออย่างน้อยอะเราเราเราอยากให้ทางตัวแทนอะเข้าเข้าเข้ามา
ครับ
train เข้ามา train น้อง เพราะว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บเราจะมีข้อมูลไงคะว่าอุ้ยเรา train แล้วนะ เราเราเราทำทุกวิถีทางที่ให้น้องรับรู้รับทราบแล้วนะ
ครับ
อืม โอเคค่ะ ถ้างั้นก็ขอขอบคุณบริษัทนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ